สามารถเจริญเติบโตงอกงามได้อย่างรวดเร็วนะคะ เป็นวิธีที่ดีนะคะ ใช้สำหรับดูแลพักฟื้นเพาะปลูกนะคะ ต้นไม้นะคะ ให้มีการเจริญเติบโตที่รวดเร็วนะคะ ทุกคนวิธีการอบแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้นะคะ
วิธีการอบต้นไม้นะคะ อบต้นอ่อนของต้นไม้นะคะ อย่างเช่นเราไปช่วยเหลือตัวบอน อ่า ตัวนี้มานะคะ เกิดจากอาการเขาทิ้งใบพัก พักใบนะคะ แล้วก็เราก็ไปขุดเอาชิ้นหัวเขาขึ้นมานะคะ เมื่อเรานำมาปลูกในกระถางแบบนี้แล้วนะคะ ให้เรารดน้ำให้ชุ่มแบบนี้นะคะ ทุกคน รดให้ชุ่ม ให้ให้ทะลุถึงก้นกระถางเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น อ่า ชิ้นหัวบอนสีที่มีอาการใบ ใบไหม้พักใบนะคะ ช่วงหน้าหนาวเขาจะเหลือแต่ชิ้นหัวที่อยู่ใต้ดินนะคะ สวนสวยก็ไปแงะเขาขึ้นมาเสร็จแล้วก็จะทำการอบนะคะ ให้เราเตรียมถุงแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เรารดน้ำเขาให้ชุ่มแบบนี้แล้วนะคะ ก็คือใส่เขาเข้าไปในถุงแบบนี้นะคะ ทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำให้เป็นพองๆหน่อยนะคะ นี่ แล้วเราก็มัดเขาไว้เลยค่ะทุกคน ม้วนๆปลายถุงลงไปแบบนี้นะคะ ใช้ถุงใสนะคะ ทุกคน ใช้ถุงใสหรือว่าค่อนข้างใสแบบนี้ เราก็มัดเขาทิ้งแบบนี้ได้เลย ใช้ถุงใสนะคะ ทุกคน ใช้ถุงใส อ่า เดี๋ยวมัดก่อนนะคะ นี่ค่ะ ถ้าอันนี้ อันนี้ก็คือเป็น อ่า วิธีนะคะ ทำใช้เป็นกระถางเล็กนะคะ ก็จะใช้เป็นถุงเล็กนะ ถ้าเป็นถุงใหญ่ ถ้าเป็นกระถางใหญ่ขึ้น ก็จะใช้ถุงที่ค่อนข้างใหญ่ขึ้นแบบนี้นะคะ ทุกคน วิธีการอบอย่างนี้นะคะ ก็คือสามารถทำได้กับต้นไม้ทุกต้นนะคะ ที่เราต้องการพักฟื้นเขานะคะ เหมือนว่าเรานำเขามาปลูกใหม่ ต้องการให้เขาฟื้นตัวรากเดินเร็ว เราก็ใช้วิธีนี้ได้เลยนะคะ ทุกคน และตัวนี้ก็จะเป็นการพักฟื้นหลังจากที่บอนสีของเรานะคะ ทิ้งพักใบนะคะ เหลือแต่หัวก็ไปขุดขึ้นมานะคะ ชิ้นหัวเล็กๆนะคะ แล้วเรานำมาปลูกใหม่ แล้วก็นำเขามาพักฟื้นอยู่ในถุงอบแบบนี้นะคะ
การนำชิ้นบอนสีมาพักฟื้นอยู่ในถุงอบแบบนี้นะคะ มีข้อดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งในถุงอบนะคะ มีลักษณะค่อนข้างอบอ้าวนะคะ จะเป็นการเร่งการเจริญเติบโตงอกของรากได้อย่างเป็นได้เป็นอย่างดีนะคะทุกคน และข้อที่สองนะคะ ก็คือเขาจะมีความชื้นอยู่ในถุงอยู่ตลอดเวลานะคะ เราไม่จำเป็นต้องเปิดเข้ามารดน้ำบ่อยๆนะคะ อาทิตย์หนึ่งเปิดสักครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าอยากเปิด และข้อที่สามนะคะ เขาจะปราศจากแมลงศัตรูพืชนะคะ การปลูกในถุงอบแบบนี้นะคะ พักฟื้นแบบนี้ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมือใหม่ท่านไหนที่เพิ่งฝึกเล่นบอนสีนะคะ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการอบบอนสีแบบนี้นะคะ ให้สอบถามเข้ามาได้นะคะ สวนสวยยินดีตอบให้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้สวนสวยด้วย การกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจดีๆให้กันนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ